无限的爱向全世界传开，永恒的关怀来自台湾之音 R T I。
ครับผู้ฟังขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับรายการภาคภาษาไทย Rti เอเชียสัมพันธ์นะครับลำดับต่อไปขอเชิญติดตามรับฟังข่าวคราวและความเคลื่อนไหวด้านแรงงานต่างชาติในไต้หวันในช่วงขุนพลแรงงานไทย
มาฟังข่าวเกี่ยวกับแรงงานกึ่งฝีมือนะครับผ่านไปสองปีครึ่งไต้หวันอนุมัติแรงงานกึ่งฝีมือแล้ว สามหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบหก คน ในจำนวนนี้ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้อนุบาลภาคการผลิตมีจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบสาม คน ในจำนวนนี้เป็นแรงงานไทย สองพันเก้าร้อยสี่สิบแปด คนนะครับกระทรวงแรงงานไต้หวันผลักดันโครงการอนุญาตให้แรงงานต่างชาติที่มีทักษะฝีมือและได้รับค่าจ้างตามกำหนดสามารถยกระดับเป็นแรงงานกึ่งฝีมือและอยู่ทำงานในไต้หวันต่อไปได้หรือเรียกสั้นๆว่าโครงการแรงงานกึ่งฝีมือนะครับเพื่อแก้ไขภาวะขาดแคลนแรงงานโดยเฉพาะแรงงานที่มีทักษะระดับช่างเทคนิคซึ่งโครงการนี้ก็ผลักดันมาตั้งแต่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับหลังจากเวลาผ่านไปแล้ว สองปี หก เดือนณสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้กระทรวงแรงงานไต้หวันอนุมัติให้นายจ้างว่าจ้างแรงงานทั้งสี่ชาติเป็นแรงงานกึ่งฝีมือแล้ว สามหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบหก คนในจำนวนนี้ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นแรงงานกึ่งฝีมือในภาคสวัสดิการสังคมส่วนใหญ่เป็นผู้อนุบาลในครัวเรือนนะครับ กลับมาฟังเพื่อที่จะส่งเสริมและอำนวยความสะดวกแก่นายจ้างที่ประสงค์จะว่าจ้างแรงงานกึ่งฝีมือเริ่มจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมานะครับกรมพัฒนากำลังแรงงานก็ใช้มาตรการเชิงรุกในการส่งเสริมให้นายจ้างว่าจ้างแรงงานกึ่งฝีมือ โดยโทรศัพท์สอบถามนายจ้างที่มีแรงงานต่างชาติซึ่งสอดคล้องกับคุณสมบัติในการยกระดับแรงงานกึ่งฝีมือเพื่อให้ความช่วยเหลือแก้ไขปัญหาอุปสรรคและอำนวยความสะดวกในการว่าจ้างแรงงานกึ่งฝีมือผลปรากฏว่านายจ้างมีความกระตือรือร้นในการยื่นขอยกระดับแรงงานต่างชาติของตนเป็นแรงงานกึ่งฝีมือมากขึ้น ก็ทำให้ยอดจำนวนแรงงานกึ่งฝีมือที่อนุมัติแล้วเพิ่มขึ้นอย่างเด่นชัด โดยตั้งเป้าหมายอนุมัติไม่ต่ำกว่าปีละ สองหมื่น คนนะครับ กระทรวงแรงงานกล่าวว่าคุณสมบัติของแรงงานกึ่งฝีมือมีสี่อย่างด้วยกันได้แก่ทำงานในไต้หวันติดต่อกันครบหกปีขึ้นไปหรือทำงานไม่ต่อเนื่องกันแต่มีอายุงานรวมสะสมครบสิบเอ็ดปีหกเดือนขึ้นไป หรือแรงงานเก่าที่เคยทำงานอยู่ในไต้หวันครบ สิบเอ็ด ปี หก เดือนขึ้นไป และเดินทางกลับประเทศแล้ว รวมถึงนักศึกษาต่างชาติที่จบการศึกษาในไต้หวันระดับอนุปริญญาขึ้นไป หากนายจ้างจ่ายค่าจ้างตามกำหนด และมีทักษะฝีมือตามเกณฑ์ นายจ้างสามารถยื่นขอว่าจ้างเป็นแรงงานกึ่งฝีมือได้ โดยทำสัญญาครั้งละ สาม ปี เมื่อครบกำหนดสามารถต่อสัญญาใหม่ได้โดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง และไม่จำกัดระยะเวลาการทำงาน สิบสอง ปีหรือ สิบสี่ ปีเหมือนแรงงานต่างชาติทั่วไป จะได้รับเงินบำเหน็จและก็เงินบำนาญเหมือนแรงงานท้องถิ่น เมื่ออยู่ทำงานในไต้หวันครบ ห้า ปี ยังมีสิทธิ์ยื่นขอถิ่นที่อยู่ถาวร ในส่วนผลดีของนายจ้าง ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้ ไม่ต้องชำระเงินเข้ากองทุนความมั่นคงในการทำงานของแรงงานท้องถิ่น เหมือนแรงงานต่างชาติทั่วไป ที่นายจ้างต้องจ่ายเดือนละ สองพัน ถึง สามพัน เหรียญต่อคน นอกจากนี้นายจ้างยังสามารถที่จะนำเข้าแรงงานต่างชาติคนใหม่มาทดแทนโควต้าแรงงานต่างชาติทั่วไป ที่ได้รับการยกระดับเป็นแรงงานกึ่งฝีมือไปแล้ว ช่วยให้นายจ้างมีความยืดหยุ่นในการว่าจ้างแรงงานมากขึ้นนะครับ กลับมาฟังจากข้อมูลของศูนย์บริการการจ้างงานชาวต่างชาติ ณ สิ้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงแรงงานอนุมัติแรงงานกึ่งฝีมือไปแล้ว สามหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบหก คน เป็นแรงงานกึ่งฝีมือในภาคการผลิต หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบสาม คน คิดเป็น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด แบ่งเป็นตำแหน่งงานต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง โรงงานอุตสาหกรรม หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบสาม คน ในจำนวนนี้เป็นแรงงานเวียดนาม ห้าพันสามร้อยเจ็ด คน ตามด้วยแรงงานฟิลิปปินส์ สี่พันสี่สิบสอง คน แรงงานไทยในโรงงานได้รับการยกระดับเป็นแรงงานกึ่งฝีมือไปแล้ว สองพันเก้าร้อยยี่สิบ คน ขณะที่อินโดนีเซียได้รับการอนุมัติ สองพันสองร้อยห้าสิบสอง คน สอง ลูกเรือประมงนะครับ ได้รับการอนุมัติไปแล้ว หกร้อยสิบแปด คน เป็นลูกเรืออินโดนีเซีย สี่ร้อยแปดสิบเก้า คน ฟิลิปปินส์ หนึ่งร้อยสิบสาม คน เวียดนาม สิบสอง คน และแรงงานไทย สี่ คน สาม ภาคการเกษตรอนุมัติไปแล้ว ห้าสิบห้า คน เป็นแรงงานเวียดนาม ยี่สิบเอ็ด คน อินโดนีเซีย ยี่สิบเอ็ด คน ฟิลิปปินส์ สิบ คน และแรงงานไทย สาม คน โรงเชือดและชำแหละเนื้อสัตว์ ยี่สิบเจ็ด คน เป็นแรงงานเวียดนาม สิบหก คน อินโดนีเซีย เก้า คน และฟิลิปปินส์ สอง คน ส่วนภาคการก่อสร้างอนุมัติไปแล้ว สามสิบหก คน เป็นแรงงานไทย ยี่สิบเอ็ด คน เวียดนาม แปด คน อินโดนีเซีย เจ็ด คน ส่วนงานจ้างเหมาบริการภาคการเกษตรเป็นแรงงานเวียดนามทั้งหมด สี่ คนนะครับ ด้านภาคสวัสดิการสังคมหรือผู้อนุบาลได้รับการอนุมัติมากที่สุดนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบสาม คน คิดเป็น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานกึ่งฝีมือทั้งหมดนะครับ แบ่งเป็นผู้อนุบาลในครัวเรือน หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปด คน เป็นผู้อนุบาลจากอินโดนีเซีย หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบสอง คน ฟิลิปปินส์ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง คน เวียดนาม หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน และผู้อนุบาลไทย หกสิบเจ็ด คน ส่วนผู้อนุบาลในองค์กรได้รับอนุมัติแล้ว เจ็ดร้อยยี่สิบห้า คน เป็นผู้อนุบาลเวียดนาม สามร้อยเก้าสิบสี่ คน อินโดนีเซีย สองร้อยยี่สิบสาม คน ฟิลิปปินส์ หนึ่งร้อยหก คน และแรงงานไทย สอง คนนะครับ กลับมาฟังเนื่องจากค่าจ้างขั้นต่ำในไต้หวันปรับสูงขึ้นทุกปี โดยในขณะนี้ปรับเป็น สองหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบ เหรียญนะครับ ใกล้ค่าจ้างประจำของแรงงานกึ่งฝีมือในภาคการผลิตที่เริ่มต้น สามหมื่นสามพัน เหรียญเข้าไปทุกที รวมถึงกระทรวงแรงงานมีการส่งเสริมลดขั้นตอนและอำนวยความสะดวกมากขึ้น เช่นลดระยะเวลาในการประกาศรับสมัครแรงงานในประเทศ เพื่อให้นายจ้างได้รับใบรับรอง ซึ่งเป็นเอกสารสำคัญประกอบการยื่นขอ และก็การจัดตั้งศูนย์บริการแรงงานกึ่งฝีมือเป็นต้น จึงคาดว่ายอดจำนวนแรงงานกึ่งฝีมือจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมากกว่าเดิมนะครับ อย่างไรก็ตามกลุ่ม เอ็น จี โอ เคยแสดงความเห็นก่อนหน้านี้ขัดกับจุดยืนของกระทรวงแรงงานว่าโครงการแรงงานกึ่งฝีมือมีเงื่อนไขและอุปสรรคมากมาย ไม่จูงใจนายจ้างยกระดับแรงงานต่างชาติทั่วไปของตน เป็นแรงงานกึ่งฝีมือ และเป็นเหตุให้แรงงานต่างชาติที่มีทักษะฝีมือต้องเดินทางไปทำงานประเทศอื่น ทำให้เป้าหมายในการให้แรงงานต่างชาติที่มีทักษะฝีมืออยู่ทำงานในไต้หวันไม่สามารถบรรลุเป้าหมาย จะเห็นได้ว่าแรงงานกึ่งฝีมือที่ได้รับอนุมัติกว่าครึ่งหนึ่งหรือส่วนใหญ่เป็นภาคสวัสดิการสังคมหรือตำแหน่งผู้อนุบาลนะครับ ส่วนแรงงานกึ่งฝีมือในภาคการผลิตมีจำนวนไม่มาก ช่วยแก้ไขภาวะขาดแคลนแรงงานของผู้ประกอบการได้น้อย เพราะว่ามีเงื่อนไขและข้อจำกัดหลายประการ ทำให้นายจ้างจำนวนมากไม่ค่อยสนใจจะยกระดับแรงงานต่างชาติทั่วไปของตนเป็นแรงงานกึ่งฝีมือ เมื่อครบสัญญาจ้างก็เปลี่ยนไปว่าจ้างแรงงานต่างชาติคนใหม่มาแทนที่นะครับครับผู้ฟังประเด็นนี้ทั้งผู้ประกอบการและกลุ่ม เอ็น จี โอ เสนอว่าควรจะยกเลิกข้อห้ามในกฎหมายการจ้างงาน ซึ่งกำหนดให้แรงงานต่างชาติในไต้หวันอยู่ทำงานได้รวมสะสมแล้วไม่เกิน สิบสอง ปีนะครับ สำหรับแรงงานในภาคการผลิต และ สิบสี่ ปีสำหรับแรงงานในภาคสวัสดิการสังคม นายจ้างจำนวนมากกล่าวว่าทำไมต้องมาบังคับให้แรงงานต่างชาติที่ทำงานกับตน ซึ่งผ่านการฝึกฝนมีความชำนาญในหน้าที่การงาน รู้ระเบียบกฎหมายและคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมในการทำงานในไต้หวันเป็นอย่างดี ต้องเดินทางกลับประเทศเมื่อทำงานครบ สิบสอง ปี แล้วให้นำเข้าคนใหม่มาทดแทนเพื่อฝึกฝนต่อไป ไม่เพียงแต่จะเพิ่มต้นทุนด้านแรงงานเท่านั้น ยังส่งผลให้แรงงานที่มีทักษะเหล่านี้ต้องเดินทางไปทำงานที่ประเทศคู่แข่งอื่นๆต่อไป เท่ากับว่าไต้หวันเป็นแหล่งฝึกแรงงานต่างชาติให้กับประเทศอื่น ในส่วนมุมมองของกลุ่ม เอ็น จี โอ เห็นว่าชาวต่างชาติที่เดินทางมาทำงานในไต้หวัน ไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านแรงงานกึ่งฝีมือ และแรงงานต่างชาติทั่วไป ควรจะได้รับการปฏิบัติที่เท่าเทียมกัน ทำไมชาวต่างชาติที่ทำงานในตำแหน่งอื่นๆ สามารถอยู่ทำงานในไต้หวันได้โดยไม่ถูกจำกัด ขณะที่แรงงานต่างชาติทั่วไปถูกกีดกันและถูกจำกัดระยะเวลาทำงาน จึงเสนอว่าแทนที่จะขยายระยะเวลาการทำงานครั้งละสามปี ควรจะยกเลิกไปเลยเหมือนกับแรงงานในสถานะอื่นๆ ไม่เพียงแต่จะสนองและตอบโจทย์ของผู้ประกอบการ ยังช่วยแก้ไขภาวะขาดแคลนแรงงาน และแหล่งที่มาของแรงงานต่างชาติที่นับวันจะลดน้อยลง นอกจากนี้ยังจะลดปัญหาการหลบหนีของแรงงานต่างชาติได้ด้วยนะครับ ต่อไปมาฟังข่าวคราวของคนงานไทยนะครับ อุทาหรณ์เมาแล้วขับ สองแรงงานไทยฉลองสงกรานต์เมาขี่จักรยานไฟฟ้าเร็วเสียหลักพลิกคว่ำ คนซ้อนท้ายหัวฟาดพื้นหมวกกันน็อกกระเด็นเสียชีวิตนะครับ คนขับอาการสาหัส เมื่อรุ่งเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมานะครับ เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงบนท้องถนนเล็กๆ ในชนบทที่เขตอู้ฟงนครไทจงสองแรงงานไทยหลังดื่มสุราฉลองวันสงกรานต์ทั้งคืนจนเมา ขี่จักรยานไฟฟ้าที่ผ่านการแต่งกลับโรงงานนะครับ ระหว่างทางสันนิษฐานขี่ด้วยความเร็วสูง ประกอบกับหลังฝนตกถนนลื่น ควบคุมรถไม่อยู่นะครับ รถจักรยานไฟฟ้าเสียหลักพลิกคว่ำกลางถนน แรงงานไทยทั้งสองกระเด็นหัวฟาดพื้นทั้งคู่ คนซ้อนท้ายหมวกกันน็อกอาจจะรัดไม่แน่นหนานะครับ กระเด็นไปอยู่อีกที่หนึ่งทำให้หัวกระแทกพื้นถนนอย่างแรง อาการโคม่าจนไม่มีสัญญาณชีพ หลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยปฐมพยาบาลขั้นต้นหัวใจกลับมาเต้นได้อีกครั้ง แต่หลังจากส่งโรงพยาบาลแพทย์กู้ชีวิตอยู่ได้สามวัน ก็เสียชีวิตลงในโรงพยาบาล ส่วนคนขับหมวกกันน็อกยังรัดแน่นกับศีรษะ แม้ว่าร่างกายจะบอบช้ำสาหัส แต่อาการดีกว่าคนซ้อนท้าย ทั้งสองถูกส่งรักษาในห้องอภิบาลผู้ป่วยอาการหนัก หรือห้อง ไอ ซี ยู ที่โรงพยาบาลยาต้าหรือศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยเอเชียในไทจง คนซ้อนท้ายเสียชีวิต คนขับอาการดีขึ้นย้ายไปอยู่ในห้องผู้ป่วยทั่วไปแล้วนะครับ กองบรรเทาสาธารณภัยไทจงแถลงว่า หลังจากรับแจ้งจากชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง ซึ่งออกมาดูเมื่อได้ยินเสียงดังจากอุบัติเหตุ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยพร้อมรถพยาบาลไปถึงในเวลาอันรวดเร็วนะครับ พบคนซ้อนท้ายอาการหนักมาก หมวกกันน็อกกระเด็นไปอยู่กลางถนน และหัวใจหยุดเต้นเจ้าหน้าที่รีบทำการปั๊มหัวใจจนกลับมาเต้นอีกครั้ง อีกคนหนึ่งซึ่งเป็นคนขับอาการสาหัสนอนสลบทั้งคู่นะครับ ข้างๆมีรถจักรยานไฟฟ้าที่ผ่านการแต่งนอนหงาย ไม่มีร่องรอยถูกรถคันอื่นชน สันนิษฐานเมาขี่รถจักรยานไฟฟ้าแล่นไปด้วยความเร็วสูง ท่ามกลางรุ่งเช้าทัศนวิสัยไม่ดีนะครับ ประกอบกับถนนลื่นจนเสียหลักพลิกคว่ำเอง อย่างไรก็ตาม ตำรวจและอัยการจะตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ต่อไป และเนื่องจากหน้าตาคนบาดเจ็บอาการโคม่าไม่ค่อยเหมือนแรงงานต่างชาติที่ผิวคล้ำ ประกอบกับในตัวไม่พบเอกสารสำคัญใดๆ เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นสันนิษฐานว่าเป็นแรงงานจากจีนแผ่นดินใหญ่ อีกคนมีบัตร เอ อาร์ ซี ทราบว่าเป็นแรงงานไทย ก็ทำให้สื่อต่างๆในไต้หวัน รายงานพาดหัวคลาดเคลื่อนว่าแรงงานจีนแผ่นดินใหญ่ขี่รถจักรยานไฟฟ้าพาแรงงานไทยเกิดอุบัติเหตุอาการโคม่า แต่จริงๆแล้วนะครับเป็นแรงงานไทยถูกกฎหมายทั้งคู่ ทำงานในโรงงานผลิตกล่องคอมพิวเตอร์และอะไหล่ระบายความร้อนอลูมิเนียมแห่งหนึ่งที่เขตต้าหลี่นครไทจงนะครับ กลับมาฟังเท่าที่ทราบผู้เสียชีวิตชื่อนายจตุรงค์อายุ สี่สิบสอง ปีมาจากจังหวัดมหาสารคาม เดินทางเข้าไต้หวันครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนคนขับชื่อนายสุทธิโชติอายุ สามสิบ ปีมาจากจังหวัดสกลนคร ทั้งสองทำงานอยู่ในโรงงานเดียวกันที่เขตต้าหลี่นครไทจง เนื่องจากเป็นช่วงสงกรานต์และตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์ แรงงานไทยจำนวนมากนิยมดื่มสุราฉลองวันปีใหม่ไทย คงจะดื่มหนักแล้วก็ขี่จักรยานไฟฟ้าผ่านการแต่ง บิดเร่งความเร็วเทียบเท่ารถมอเตอร์ไซค์จนเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวนะครับ โฆษกสถานีตำรวจอู้ฟงกล่าวเตือนว่ารถจักรยานไฟฟ้าเป็นยานพาหนะที่จำกัดความเร็ว ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังและมีสติ โดยเฉพาะตามถนนในชนบท ตรอกซอกซอยหรือทางแยกที่เป็นมุมอับ น้ำหนักรถจักรยานไฟฟ้าไม่รวมแบตเตอรี่ต่ำกว่า สี่สิบ กิโลกรัม เมื่อรวมแบตเตอรี่ต้องไม่เกิน หกสิบ กิโลกรัม หากไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมีโทษปรับ หนึ่งพันสองร้อย ถึง สามพันหกร้อย เหรียญ ห้ามวิ่งด้วยความเร็วเกิน ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผู้ใดฝ่าฝืนจะถูกปรับตั้งแต่ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ ไม่สวมหมวกกันน็อกถูกปรับ สามร้อย เหรียญ ดัดแปลงหรือแต่งรถจักรยานไฟฟ้าปรับตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง ห้าพันสี่ร้อย เหรียญ และห้ามให้คนซ้อนท้าย ห้ามเมาแล้วขับนะครับ